คืนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งโปรเจกต์พิเศษในโครงการฉลอง เจ็ด ปีค่ายหนังอารมณ์ดี จี ที เอช กับการทำละครเวทีลำซิ่งซิงเกอร์ ละครเวทีแนวโรแมนติกคอมเมดี้เป็นครั้งแรกเพื่อมอบความสุขให้กับผู้ชมเป็นการส่งท้ายปีนำขบวนโดยนางเอกสุดฮอตแพนเค้กเขมนิจและพระเอก สามร้อย ล้านเต๋อฉันทวิชช์พร้อมสามารถอารมณ์ขัน โอปอปนิสรา และกองทัพดาราอีกคับคั่งที่จะมาร่วมประชันบทบาทให้ผู้ชมได้สนุกอย่างครบรสทุกอารมณ์ อะไรคือที่มาของการลุกขึ้นมาทำละครเวทีครั้งแรกของ จี ที เอช ติดตามความน่าสนใจทั้งหมดนี้ได้คืนนี้ในเรื่องของเรื่อง
สวัสดีครับ จี ดี เอช ค่ายหนังอารมณ์ดีครับ ผู้พลิกวงการหนังไทยให้เฟื่องฟู ด้วยการสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพและแปลกใหม่ครับ จนมีสถิติการทำรายได้ทะลุร้อยล้านแทบทุกเรื่อง แต่เพราะอะไรค่ายหนังร้อยล้านค่ายนี้ จึงหันมาลองชิมลางการทำละครเวที เราจะไปพูดคุยถึงที่มาครับ พร้อมกับเจาะลึกถึงเบื้องหลังการทำงานของละครเวทีลำซิ่งซิงเกอร์ ในเรื่องของเรื่องค่ำคืนนี้ครับ
คือปีนี้เป็นปีที่ จี ที เอช ก่อตั้งมาครบ เจ็ด ปีแล้วครับ แล้วก็มันก็เลยเป็นปีที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะลองมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษหลาย ๆ อย่าง อันหนึงก็คือเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองตัวเองด้วย แต่อย่างหนึ่งก็คือเพื่อแบบว่าได้ลองทิศทางใหม่ ๆ เล่าเรื่องผ่านผ่านศาสตร์ของละครเวทีดูบ้าง มันเหมาะกับโปรเจกต์เฉลิมฉลองทีเดียวเลยครับ แล้วบวกกับว่าเอาละครเรื่องนี้มาปรับปรุงเพื่อให้มันเหมาะสมกับมาตรฐานของละครเวทีไทย ซึ่งตอนนี้ โอ้โหละครเวทีไทยนี่ถือว่ามาตรฐานสูงมากนะครับ
ผมนอนตายตาหลับนะครับ
น้อยน่ะภูมิใจในตัวพี่ประหลัดจังเลยค่ะ ในฐานะว่าที่ภรรยาประหลัดในอนาคตแม่นายอยากจะบอกชาวบ้านว่าพี่การค่ะ
ซึ่งเราก็ได้พี่เลี้ยงที่ดูแลเราไปอย่างดีจากทาง Scenario ที่คอย ใจเย็นและคอยอธิบาย คอยบอก process อะไรต่างๆ ให้เราว่าสิ่งต่างๆเราคนอย่างนี้คือแน่นอนว่าในการทำงานหลาย ๆ อย่าง เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าขั้นตอนบางอย่างมันคืออะไรคืออะไรใช้เวลาอะไร แต่ว่าการ set up มาตรฐานแบบที่ทาง Scenario ทำเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นแบบฝึกหัดที่ดีมากสำหรับทางทางทีมของทาง จี ที เอช เองมันเหมือนได้เข้าได้เข้าเรียนหลักสูตรเร่งรัดแบบเข้มข้นมากจากมืออาชีพอะครับ
น้อยหน่าครับ เรายังไม่ใช่แฟนกันนะครับ
ทำไม พี่ประหลัดถึ พูดแบบนี้อ่ะ
ถามว่าเสี่ยงไหมผมว่าไออารมณ์เสี่ยงเนี่ย เวลาที่เราทำเปิดโปรเจกต์หนังใหม่แต่ละเรื่องมันก็เสี่ยงอยู่แล้วครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเกิดกระบวนการเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือว่ามันอาจจะเป็นช่องทางในการเล่าเรื่องอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถเล่าผ่านสื่อภาพยนตร์ได้เราอาจจะได้พบช่องทางใหม่ๆในการเล่าเรื่องของเราได้ครับผมก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ที่คุ้มค่า
และยังถือเป็นการกลับมากำกับละครเวทีอีกครั้งของมุกปิยการ เพื่อทำให้ละครเวทีแนวโรแมนติกคอมเมดี้อย่างลำซิ่งซิงเกอร์ออกมาสมบูรณ์ เข้มข้น ครบรส สมกับการเป็นละครเวทีเรื่องแรกของ จี ที เอช
พอเราขอจะทำมุกก็ขอไป นิวยอร์กก่อนเลย <laughs> คือต้องไปดูบรอดเวย์ค่ะ เพราะว่าเหมือนต้องกลับไป research กลับไปดูว่าเออตอนนี้ในโลกใบนี้ละครเวทีมันมีอะไรบ้าง นอกจากเมืองไทยที่เราดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอกลับมาปุ๊บเราก็กลับมาพัฒนาบทเออมุกตลกหรืออะไรบางอย่างมันต้องถูกถอดเข้าถอดออกอะค่ะ เพราะว่าตามยุคตามสมัยมันก็เปลี่ยนไป แล้วก็ conflict ต่างๆ พอมุมมองเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการปรับเรื่องจากเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว เพื่อให้มันเข้มข้นแล้วก็แล้วก็สมบูรณ์แบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครเหรอ
แววตาไงล่ะครับ เพราะอย่างน้อยนะครับ คุณก็ได้ทำในสิ่งที่คุณรัก ไม่ได้ฝืนตัวเองเป็นอย่างที่คนอื่นอยากให้คุณเป็นนะ
ประโยคดีๆแบบนี้นะกิจมันจะกลายเป็นตำนานเลย ถ้าไม่ทำท่าเนี้ย
กดดันนะคะ ก็ยอมรับว่าเราก็ห่างจากละครเวทีไปนานนะคะ ก็เกือบ เก้า ปี แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอมันมีการ merge กัน <laughs> ระหว่าง Scenario กับ จี ที เอส เนี่ย ก็อุ่นใจ <laughs> ขึ้นมาแบบในทันทีทันใดเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเข้ามาประชุมมาคุยกัน แล้วก็พบว่า เป็นแบบทีม support เราที่ดีมากแบบต่อเติมฝันเราแบบได้สมบูรณ์อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนมีหน้าที่จะโฟกัสในส่วนที่เป็นครีเอทีฟอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ถือว่าเบาใจไปเยอะอะค่ะ
เออแต่ใครอยากดูโชว์อะไรบ้างลองเสนอเข้ามาเลยครับ
พร้อมเลยค่ะ
ใครเห็นด้วยไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครับเคาะปิดประชุม
ช่วงหน้าครับกับการฟิตซ้อมกันอย่างหนัก และการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของนักแสดงหลายท่าน ที่คุณเองก็คาดไม่ถึง จะเป็นยังไงนั้นพักสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
แล้วความแรงของพี่เวลาเล่นเนี่ยพี่จะมาแบบเสียงเบาเบาอ่ะในขณะที่พี่ต่องเนี่ยโหเสียงนางเนี่ยพี่ไปนู่นน่ะอีนี่ปี๊ดมาแค่ไหนอีนี่ต้องปาดเข้าไปแรงกว่าเขาเข้าไปกลบ